เลือกเอาฮะว่าจะขี่ม้าไฟหรือจะขี่ม้าพาสเทล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex นะครับผมวันนี้ผมจะเอาเจ้าโปเกมอนม้าที่มีชื่อว่าโพนีต้ากับแกลลอปมาพูดคุยให้ฟังกันนะซึ่งเจ้าม้า2ตัวนี้ก็จะมี2ฟอร์มด้วยนะครับก็คือจะมีเป็นฟอร์มปกติทั่วไปที่เราเห็นมาตั้งแต่ภาคคันโตนะครับแล้วก็มีการแบบโผล่มาในภาคอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังเป็นเจ้าม้าไฟอยู่นั่นเองครับแต่ถ้าที่ผมดูเหมือนในอนิเมะบทจะค่อนข้างน้อยเนาะแต่ว่าพอมาเป็นภาคกาล่านะครับหรือก็คือพอขึ้น Gen 8ปุ๊บก็จะเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าในภูมิภาคกาล่าก็จะมีเป็นเจ้าม้าที่เป็นฟอร์มใหม่ของเขาด้วยนะซึ่งวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับโปรไฟล์ของพวกมันทั้ง4ตัวนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจยังไงบ้างครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเราก็ไปคุยกันได้เลยว่าเจ้าโพนิต้ากับแกลลอปจะมีข้อมูลอะไรบ้างครับเริ่มที่โพนิต้าแล้วก็เดี๋ยวผมพูดตามร่างไปก่อนเลยนะครับก็คือร่างปกติแล้วก็ร่างกาล่านะแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงร่างพัฒนาทีเดียวครับเพราะว่า status ของพวกมันก็เท่ากันเนาะจะได้พูดทีเดียวครับตัวแรกที่พูดถึงเลยก็คือเป็นโพนิต้าร่างปกตินั่นเองนะครับโพนิต้าเป็นโปเกมอนม้าไฟธาตุไฟครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นโปเกมอนที่ก็มีขนาดที่แตกต่างกันออกไปในช่วงวัยของมันก็คือถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโปเกมอนที่ตัวเล็กมากๆนะครับแล้วก็จะมีน้ำหนักที่เบายังไม่สามารถขึ้นขี่ได้นะครับแต่ว่าเปลวไฟของมันก็ถือว่ายังร้อนอยู่นะก็จะไปสัมผัสก็ต้องระวังเหมือนกันครับตัวของโพนิต้าเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเติบโตปุ๊บผู้คนก็จะขึ้นขี่มันได้นะครับแต่ทีนี้เราจะเห็นว่าในส่วนของเปลวไฟที่อยู่ตามร่างกายของมันเนาะไม่ว่าจะเป็นจากส่วนหัวส่วนหลังส่วนหางแล้วก็ส่วนตรงขาอย่างเงี้ยเปลวไฟที่มีตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามีความร้อนจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเทรนเนอร์ทั่วไปขึ้นไปขี่โพนิต้าถ้าเกิดว่าโพนิต้ามันยังไม่ได้ให้การยอมรับอะไรยังไงปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเทรนเนอร์คนนั้นอาจจะโดนเผาได้ครับแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมว่าไฟอยู่ที่หลังมันนะครับถ้าเป็นผู้ชายขึ้นไปขี่ปุ๊บโอ้โหบอกได้เลยว่าไข่สุกนะครับผมแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยโพนิต้ามันก็จะมีความเชื่องของมันอยู่ครับถ้าเกิดว่ามันเชื่องกับเทรนเนอร์คนไหนมันยอมรับเทรนเนอร์คนไหนปุ๊บเนี่ยเทรนเนอร์คนนั้นก็จะสามารถขึ้นไปขี่หลังมันได้โดยที่ว่าเปลวไฟนั้นจะไม่ส่งความร้อนอะไรออกมาเลยครับประหนึ่งว่าเราขี่ม้าปกติเลยนั่นเองนะอันนี้ผมก็มีภาพตัวอย่างว่าอ๋อสมัยเด็กๆที่ดูผมก็เคยคิดประมาณนี้แหละว่าซาโตชิมันขี่อย่างเงี้ยมันไม่ร้อนเหรอนะแต่ว่าพอดูโปรไฟล์ของตัวโพนิต้าเสร็จปุ๊บก็โอเคแสดงว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่มีความร้อนแล้วนั่นเองก็คือยอมรับให้ซาโตชิขึ้นขี่แล้วครับอันนี้ก็คือพูดถึงเทรนเนอร์องค์รวมอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าถ้าเป็นทั่วไปอย่าเพิ่งขึ้นขี่แบบวู่วามนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววางขาจะไหม้เอาได้นะครับร่างกายของตัวโพนิต้าเนี่ยแม้ว่ามันจะมีความเล็กนะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่มีคุณสมบัติมีพรสวรรค์ในเรื่องของกล้ามเนื้อมากๆเลยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาของมันนะครับกล้ามเนื้อขาเนี่ยถ้าไปสัมผัสนะมันจะมีความนุ่มอยู่พอประมาณครับแต่ว่ามันก็จะมีความแข็งแรงอยู่ผสมด้วยนะครับหมายความว่ากล้ามเนื้อจะมีความอ่อนนั่นเองนะซึ่งสิ่งที่ใช้ในการโจมตีอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้ดีดกะโหลกครับผมก็คือกีบเราเห็นกีบเท้าของตัวโพนิต้าเนาะจะมีแบบว่าสีด ดำๆคล้ำๆหน่อยนะครับอันนี้คือมีความแข็งมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าดีดใครไปปุ๊บก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักแน่นอนเพราะที่จริงแล้วเนี่ยความแข็งของมันนะครับเทียบเท่าได้กับเพชรเลยทีเดียวครับผมกิจวัตรประจำวันของโพนิต้านะครับมันก็จะพยายามฝึกฝนร่างกายฝึกฝนกล้ามเนื้อขาของมันให้สามารถวิ่งและกระโดดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในส่วนของตัวโพนิต้าเนี่ยยังไม่ได้บอกถึงเรื่องความเร็วอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแรงกระโดดเนี่ยมีระบุไว้นะครับว่ามันสามารถกระโดดได้ไกล300 เมตรครับผมคือกระโดดเหมือนกับลอยอ่ะคือแบบด้วยกล้ามขาที่มันเยอะเนาะแล้วก็มีความแข็งแรงของกีบเท้าที่ค่อนข้างเยอะอย่างนี้มันก็จะส่งตัวของมันให้กระโดดได้300 เมตรกันเลยทีเดียวครับอันนี้เรียกว่าถ้าเต็มที่แล้วก็คือ300 เมตรนะครับแต่บางตัวก็ยังไม่ถึง100 เมตรเลยก็มีนะโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปว่าพวกที่เพิ่งเกิดอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อยังไม่ได้แข็งแรงยังไม่ได้รับการฝึกยังตัวเล็กอยู่อย่างนี้ก็อาจจะต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับบวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นตัวที่เพิ่งเกิดใหม่ๆยังไม่แข็งแรงอย่างนี้การกระโดดไกลๆก็สามารถทำให้มันล้มตอนที่มันลงจอดได้เหมือนกันนะครับโดยที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการกระโดดแล้วก็เรื่องราวของการวิ่งนะครับต้องบอกเลยว่าโพนิต้าตัวที่มีการเกิดมาท่ามกลางฝูงของมันเนี่ยมันจะสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านเพื่อนฝูงกันได้ครับมันจะมีการให้คำปรึกษากันสอนกันว่าวิธีการขยับขาวิธีวิ่งที่ถูกต้องวิ่งยังไงให้มันเหนื่อยน้อยที่สุดวิ่งยังไงให้มันเร็วที่สุดกระโดดยังไงให้มันไม่เสียจังหวะอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีการสื่อสารกันมีการสอนกันได้เป็นอย่างดีครับผมกล่าวได้ว่าโพนิต้าที่มีการถือกำเนิดขึ้นมาและเติบโตขึ้นมาในฟาร์มที่เลี้ยงโพนิต้าโดยเฉพาะที่มีโพนิต้าหลายตัวอย่างเงี้ยก็จะเป็นโพนิต้าที่มีคุณสมบัติที่ดีพร้อมมากกว่าพวกโพนิต้าที่เป็นโปเกมอนป่านั่นเองครับทีนี้จะพูดถึงโพนิต้าที่เป็นร่างกาล่านะครับมันคือโปเกมอนม้าเขาเดียวธาตุพลังจิตครับเราจะได้เห็นว่ารูปร่างโดยรวมเนี่ยดูมีความเพรียวมากกว่าร่างต้นนะครับแล้วก็เปลวไฟจะไม่มีแล้วครับสิ่งที่มาแทนเปลวไฟในตัวของโพนิต้าร่างกาล่านะครับก็คือเป็นคล้ายๆขนนุ่มฟูที่มีลักษณะเป็นสีพาสเทลครับผมออกม่วงๆมิ้นๆนั่นเองนะหลักๆก็คือจะมี3จุดก็คือส่วนบนหัวที่เป็นคล้ายๆผมของมันแล้วก็ส่วนหางแล้วก็ส่วนข้อเท้านั่นเองครับอีกจุดสังเกตหนึ่งที่เป็นความสง่างามของตัวโพนิต้าร่างกาล่านะครับก็คือส่วนเขาที่งอกออกมาตรงบริเวณหน้าผากครับซึ่งแน่นอนว่าการใช้เปลวไฟความร้อนในร่างกายอย่างเงี้ยก็จะคนละเรื่องกับเจ้าตัวโพนิต้าที่เป็นร่างต้นเลยนั่นเองนะปกติแล้วเนี่ยโพนิต้าร่างกาล่าจะชอบบริเวณแบบทุ่งโล่งทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าสถานที่เหล่านั้นนะครับมันจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่ามีพลังงานของพวกโปเกมอนหลั่งไหลเวียนอยู่ซึ่งเป็นพลังที่มองไม่เห็นนะครับซึ่งพลังงานพลังชีวิตเหล่านั้นมันจะหล่อหลอมให้ตัวโพนิต้าร่างกาล่ามีความแข็งแรงแล้วก็มีความสงบใจบวกกับการรู้สึกว่ามีพลังที่เพิ่มขึ้นโดยการฝึกฝนร่างกายของตัวโพนิต้าร่างนี้จะไม่เหมือนกับของร่างไฟแล้วนะครับร่างไฟก็คือจะฝึกขาฝึกวิ่งฝึกกระโดดอะไรพวกนี้แต่ว่าถามว่าตัวโพนิต้าร่างนี้มันสามารถทำพวกนั้นได้ดีไหมก็โอเคประมาณนึงครับแต่ความเร็วในการวิ่งหรือกระทั่งเรื่องของการกระโดดอย่างเงี้ยก็คงไม่เท่ากับตัวร่างไฟนะแต่ว่าสิ่งที่มันชอบทำก็คือการฝึกฝนจิตใจครับผมคือมันต้องฝึกฝนจิตใจของมันให้พลังภายในของมันไหลเวียนอย่างสมดุลเพื่อที่มันจะสามารถใช้พลังจิตในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับจุดที่บ่งบอกพลังของมันได้ดีที่สุดก็คือ3ส่วนที่ผมบอกไปนั่นแหละครับก็คือส่วนขนที่มีสีพาสเทลส่วนของที่เป็นหัวหางแล้วก็ข้อเท้านะครับคือดูยังไงว่าตัวโพนิต้าร่างกาล่าเนี่ยมีประจุพลังที่สมบูรณ์ครบถ้วนไหม ก็คือสยายสยายดูองค์รวมครับผมว่าขนตรงนั้นอ่ะมันจะมีความระยิบระยับมีความวิ้งวิ้งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าดูแบบทึบๆดูแบบว่ามีเงาแล้วก็ไม่ค่อยสว่างเลยอย่างเงี้ยเท่ากับว่าโพนิต้ากาล่าตัวนั้นกำลังแบบว่าเหนื่อยหรืออยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดส่งสัญญาณตรงนี้แล้วเทรนเนอร์ที่มีการเลี้ยงโพนิต้าร่างกาล่าก็อาจจำเป็นต้องทำให้มันอารมณ์ดีขึ้นทำให้มันสงบใจสงบจิตมากขึ้นนะครับพอทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยขนของมันก็จะกลับมาระยิบระยับได้เหมือนเดิมครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของขนที่ระยิบระยับของตัวโพนิต้าร่างกาล่านี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเอาไปถูกับร่างกายของคนหรือร่างกายของโปเกมอนนะว่ากันว่ามันสามารถรักษาบาดแผลเล็กๆน้อยๆได้ครับผมสมมุติว่าเทรนเนอร์เดินสะดุดหินล้มตุ๊บเข้าไปนะครับผมก็เรียกโพนิต้าตัวนี้ออกมาพลังเต็มเปี่ยมใช่ไหมอ่ะรักษาแผลให้นิดนึงสิพวกบาดแผลเจ็บเล็กๆน้อยๆแผลถลอกอย่างเงี้ยก็จะหายเป็นปลิดทิ้งได้เลยครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นโปเกมอนที่มีพลังจิตมันจะสื่อสารกับมนุษย์ได้2รูปแบบครับรูปแบบที่1คือสื่อสารผ่านความรู้สึกถ้าเกิดว่าเป็นโพนิต้าร่างกาล่าที่เป็นโปเกมอนป่าใช่ไหมครับถ้ามีเทรนเนอร์เข้ามาใกล้ๆบริเวณของมันปุ๊บมันจะสามารถสัมผัสผ่านความรู้สึกได้ว่าเทรนเนอร์คนนี้มีจิตใจที่ชั่วร้ายมีจิตใจมุ่งปองร้ายโปเกมอนในป่านี้หรือมุ่งปองร้ายตัวโพนิต้าหรือเปล่าถ้ามันสัมผัสได้ปุ๊บมันก็จะรีบหนีไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนั่นเองครับแต่ถ้ามันสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเทรนเนอร์คนนี้ไม่มีจิตใจชั่วร้ายเลยบางทีมันก็จะเข้าไปแบบว่าทักทายกันสักนิดนึงแล้วก็ให้ชมขนที่สวยงามของมันได้นะครับอันนี้คือการสื่อสารรูปแบบหนึ่งคือเป็นสัมผัสผ่านความรู้สึกนะส่วนรูปแบบที่2นะครับคืออ่านความคิดนั่นเองครับอ่านความคิดในที่นี้คือไม่ต้องระยะไกลแล้วเหมือนกับการสัมผัสความรู้สึกเมื่อกี้นะแต่เป็นการอ่านความคิดในระยะใกล้ครับผมคือโพนิต้าร่างกาล่าจำเป็นต้องสบตากับเทรนเนอร์คนนั้นแล้วทีนี้โพนิต้าจะรู้เลยว่าเทรนเนอร์คนนั้นต้องการพูดอะไรต้องการคิดอะไรกับตัวมันอยู่นะครับอันนี้ก็คือกรองในส่วนของความคิดมากกว่าเรื่องของความรู้สึกนั่นเองครับผมแต่ก็ต้องจ้องตากันต้องสบตากันนะที่จะสามารถใช้ความสามารถของโพนิต้าร่างกาล่าได้นะครับทีนี้มาดูในส่วนของค่า status กันบ้างนะครับร่างปกติกับร่างกาล่าเท่ากันอย่างที่บอกไปนะถ้าดูแล้วเนี่ยค่า speed เยอะสุดนะครับแล้วก็พลังโจมตีปกติก็จะสูงซะหน่อยหนึ่งนะครับโดยที่ถ้าให้มองแล้วเนี่ยตัวโพนิต้าร่างกาล่าผมคิดว่ามันจะเหมาะกับค่า Special Attack มากกว่าด้วยซ้ำนะเพราะว่าธาตุพลังจิตส่วนใหญ่ผมก็จะนึกไปยังพวกการใช้ค่า Special Attack ที่มากกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีค่า Attack เยอะกว่าอย่างนี้ก็อาจจะต้องใช้พวกท่ากายภาพท่าอื่นในการที่จะต่อสู้นั่นเองครับแต่ว่าถ้าวิวัฒนาการเป็นร่างแกลลอบแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีธาตุ Fairy เพิ่มขึ้นมารูปแบบวิธีการเล่นก็อาจจะมากกว่านี้ได้นะครับผมทีนี้ถ้าตัวโพนิต้ามีการวิวัฒนาการเขาจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าแกลลอบนั่นเองครับมาดูแกลลอบร่างธรรมดากันก่อนนะครับแกลลอบเป็นโปเกมอนม้าไฟธาตุไฟครับมันเกิดจากการวิวัฒนาการของโพนิต้าร่างกายมันจะมีการเติบโตขึ้นโดยที่ขนาดไซส์โดยองค์รวมแล้วเนี่ยโพนิต้ายังมีความแตกต่างกันบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวแกลลอบเนี่ยถ้าเกิดว่าโตขึ้นเป็นไซส์ไหนปุ๊บมันก็จะมักจะอยู่ไซส์นั้นไม่โตไปกว่านี้แล้วครับแต่ด้วยองค์รวมของมันแล้วเนี่ยถือว่ามันมีขนาดที่ใหญ่โต มากๆเลยนั่นเองครับผมทีนี้จุดสังเกตอย่างหนึ่งมันจะมีเขางอกขึ้นมาตรงที่หน้าผากครับซึ่งเขาที่งอกที่หน้าผากนี้ก็สามารถใช้โจมตีโปเกมอนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับเปลวไฟของมันโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วทีนี้เงื่อนไขการขี่จะยังเหมือนเดิมครับคือถ้าเกิดว่าแกลลอบอนุญาตหรือยอมรับเทรนเนอร์คนนั้นปุ๊บก็จะสามารถขึ้นไปขี่ได้โดยที่ไม่ร้อนครับแต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะแสดงให้เห็นว่าตัวแกลลอบเนี่ยมีเปลวไฟที่รุนแรงร้อนแรงกว่าของตัวโพนิต้านะนั่นก็คืออันเนี้ยถ้าดูจากภาพของโปเกมอนแล้วเราไม่เห็นเลยเนาะแต่ที่จริงนะครับโปเกเด็กซ์มันจะเขียนไว้ว่าถ้าเราไปดูตรงเนินเนินของเปลวไฟตามตัวของมันนะครับทั้งหางทั้งหัวทั้งขาอะไรพวกนี้เลยเนี่ยมันจะมีเปลวไฟแบบออกแนวสีน้ำเงินอยู่ตรงบริเวณผิวหนังมันนะครับคือเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์แค่ว่ามันมีเปลวไฟตั้งต้นที่รุนแรงแล้วก็พร้อมจะเผาผลาญทุกสรรพสิ่งได้ดีกว่าของร่างแรกนั่นเองนะในส่วนของตัวแกลลอบเนี่ยมันจะเริ่ม present เรื่องของความเร็วแล้วนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยรักการวิ่งมากกว่าสิ่งใดเลยนั่นเองครับโดยเฉพาะการเลี้ยงดูนะครับต้องบอกเลยว่าแกลลอบต้องการเทรนเนอร์ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของมันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้แกลลอบกินเยอะเกินไปอย่างนี้เสียสุขภาพการวิ่งของมันก็จะไม่สามารถทำได้ดีเท่าที่ควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีตัวของมันก็อาจจะนิสัยเสียเองด้วยกินเยอะเองด้วยเทรนเนอร์ก็ต้องดูแลในส่วนของการที่ให้สุขภาพของแกลลอบพร้อมที่จะวิ่งไปไหนมาไหนอย่างเต็มที่ได้นั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมมีความเร็วที่สุดยอดมากๆนะครับการวิ่งของแกลลอบเนี่ยความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับซึ่งตัวของแกลลอบต้องบอกว่าการที่เทรนเนอร์จะขึ้นไปขี่ได้ได้รับการยอมรับแล้วเปลวไฟมันก็จะไม่ร้อนแล้วใช่ไหมครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่อันนี้เป็นความรับผิดชอบของเทรนเนอร์ก็คือว่าเทรนเนอร์จะต้องมีความสามารถในการควบคุมแกลลอบถ้าต้องการขี่แกลลอบไปที่นู่นที่นี่นะครับเพราะว่าด้วยการที่ชอบวิ่งมากๆอย่างนี้บางทีแกลลอบมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาด้วยความเร็วสูงถ้าเกิดว่าเป็นเทรนเนอร์ที่ไม่สามารถควบคุมการวิ่งไม่สามารถควบม้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วแล้วก็อาจจะตกจากตัวแกลลอบได้แล้วการตกจากแกลลอบที่วิ่งด้วยความเร็วสูงนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายด้วยเหมือนกันครับแล้วทีนี้ถ้าเราพูดถึงร่างกาล่าเราจะเป็นยังไงแกลลอบร่างกาล่าเป็นโปเกมอนม้าเขาเดียวธาตุพลังจิตและ fairy ครับผมพูดประโยคเดิมนะครับว่าจากร่างที่เป็นร่างปกติที่มีเปลวไฟคราวนี้ส่วนเปลวไฟจะถูกเปลี่ยนให้เป็นขนที่สง่างามมีสีพาสเทลออกสีม่วงชมพูแล้วก็ออกสีมิ้นท์ใช่ไหมครับส่วนหัวส่วนหางแล้วก็ส่วนข้อเท้าก็คือจะออกอารมณ์ประมาณว่าตัวโพนิต้าร่างกาล่ามีการงอกขนจำนวนมากใช่ไหมแล้วก็วิวัฒนาการกลายมาเป็นเจ้าแกลลอบที่เป็นตัวแบบนี้นั่นเองครับเราจะเห็นได้ว่าเขาของแกลลอบเนี่ยยาวมากๆนะครับลักษณะมันจะเหมือนกับยูนิคอร์นไม่มีผิดเลยนะซึ่งถ้านับจากนิสัยแล้วนะครับตัวของร่างกาล่าเนี่ยจะมีความใจเย็นมากกว่าตัวแกลลอบครับผมคือ image ที่นักวิจัยโปเกมอนมีการค้นพบนะครับเราจะไม่ค่อยได้เห็นตัวแกลลอบร่างกาล่าเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นครับส่วนใหญ่ก็คืออยู่อย่างสงบนิ่งแล้วก็กระโจนไปกระโจนมาก็เท่านั้นเลยครับโดยที่มันเป็นโปเกมอนที่รักทั้งเทรนเนอร์ของมันหรือถ้าเกิดว่าเป็นแกลลอบป่าอย่างเงี้ยมันก็จะรักพวกพ้องของมันมากมันก็จะสามารถใช้ความสามารถที่เป็นพลังจิตของมันในการโจมตีศัตรูซึ่งการโจมตีของมันเนี่ยสามารถใช้เขาสร้างพลังจิตออกมาโจมตีใส่ศัตรูก็ได้หรือยังสามารถใช้การโจมตีด้วยขาเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูด้วยแรงเตะอันมหาศาลได้ครับซึ่งพลังจิตของตัวแกลลอบนะครับว่ากันว่าสามารถยิงคลื่นพลังที่สามารถทำลายเหล็กหนาๆได้อย่างสบายเลยนั่นเองนะและอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงบริเวณข้อเท้าครับผมบริเวณข้อเท้าของแกลลอบร่างกาล่านี้นะครับก็คือมันจะมีการส่องแสงเรืองแสงสวยงามมาก แล้วก็จะทำให้มันสามารถวิ่งเหมือนกับว่าหายวับตัวหายวับตัวหายวับตัวอยู่ในป่าแล้วก็เคลื่อนย้ายไปถ้าเกิดว่าเป็นแกลลอบด้วยกันเองมันก็จะเคลื่อนที่เหมือนกับสลับกันไปสลับกันมาร่างหายไปนู่นร่างหายไปนี่อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นภาพที่เหมือนกับแกลลอบเนี่ยมันสร้างภาพลวงตาให้เราเห็นซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่ในป่าของมันเนี่ยก็คือจะดูเป็นลักษณะหายวับไปหายวับมานะก็คือมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ลักษณะนี้ครับจะไม่ใช่แบบการวิ่งเป็นเส้นตรงเหมือนกับตัวแกลลอบที่เป็นร่างไฟนั่นเองครับทีนี้ถ้าเราดู status ของแกลลอบทั้ง2ร่างนี้นะครับผมก็คืออันเนี้ยง่ายๆเลยนะเป็นโพนิต้าที่มีการขยาย status เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าจุดเด่นยังอยู่ที่ speed แล้วก็พลังโจมตีแบบปกตินั่นเองครับซึ่งที่น่าสนใจก็คือ speed ที่มันเกิน100ขึ้นมานะครับผมดูแล้วมีโอกาสจะได้โจมตีก่อนโปเกมอนหลายๆตัวในค่าเฉลี่ยแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยพลังโจมตีไม่ได้สูงขนาดนั้นจะการันตีได้ไหมว่าเขาสามารถที่จะจัดการกับศัตรูได้แม้จะได้โจมตีก่อนนะครับเท่าที่ผมเห็นก็ไม่ค่อยเห็นมีใครเอาแกลลอบอะไรพวกนี้ไปใช้ในการแข่งขันทางการขนาดนั้นนะท่านผู้ชมท่านใดรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถเอาไปเล่นยังไงได้บ้างอย่างนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนม้า2รูปแบบนะครับผมทั้งโพนิต้าแล้วก็แกลลอบนั่นเองครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนเหล่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะหรือท่านผู้ชมชอบร่างไหนมากกว่าร่างไฟหรือร่างพาสเทลอย่างนี้ก็มาบอกกันได้เช่นกันนะครับส่วนตัวผมชอบร่างไฟมากกว่าครับผมเป็นคนแบบชอบในแนวโปเกมอนมังกรโปเกมอนไฟนะครับทีนี้ก็รอความคิดเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีประเด็นไหนมาแชร์กันในมุมของท่านผู้ชมกันบ้างนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ